สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง JWN เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุด งานนี้โดนแล้ว เอปรินาซีด องค์การคนพิการจ่อยื่นชวน สอบจริยธรรมไม่ขอโทษ โดยค่าบุคคลออทิสติก จากกรณีที่นางสาวปรินาไกรคุปต์ สสราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ แจ้งความดำเนินคดีกับทนายอนันต์ชัย ชัยเดช ในข้อหาที่นำตัวเองไปเปรียบเปรยกับลูกของทนายอนันต์ชัย ซึ่งเป็นออทิสติก ต่อมาทนายอนันต์ชัย และ 7 องค์กรคนพิการ ออกจี้ให้นางสาวปรินาขอโทษ หยุดดำเนินคดีกับคนออทิสติก พร้อมล่าชื่อผู้พิการทุกประเภท และประชาชน ประณามการกระทำดังกล่าว โดยเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ ปี 2564 ทนายอนันต์ชัย ชัยเดช ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า 7 องค์การคนพิการเตรียมยื่นหนังสือถึงนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้สอบจริยธรรมนางสาวปรินาในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ โดยมีเนื้อหาใจความว่า พบกันที่รัฐสภาในวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ปี 2564 เวลา 14 นาฬิกา ณ รัฐสภา ผมและนายกสมาคม สภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย และผู้นำองค์การคนพิการแต่ละประเภท 7 องค์การ จะยื่นหนังสือพร้อมรายชื่อคนพิการและประชาชน ถึงนายชวนหลีกภัย ประธานสภาผู้แทนราษฎร ให้สอบจริยธรรม นางสาวปรินาไกรคุปต์ สสราชบุรี สืบเนื่องจากกรณีที่นางสาวปรินาไกรคุปต์ สสราชบุรี เขต 3 โพสต์ข้อความในลักษณะใส่ร้าย เสียดสี นางสาวอารัชพร โภคินภากรหรือก้อย ว่าดาราหน้าแบ๊วหรือออทิสติก อันเป็นการเปรียบเทียบกับความพิการของบุคคลออทิสติก ในลักษณะเหยียดหยาม เย้ยหยัน ข่มเหง ให้ต่ำตม อันเป็นการบูลลี่คนที่เป็นออทิสติก ส่งผลกระทบต่อกายและจิตใจของคนพิการทุกประเภท และครอบครัวโดยไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ โดยเฉพาะคนพิการที่เป็นออทิสติก พ่อแม่ผู้ปกครองที่มีบุตรหลานเป็นออทิสติก ซึ่งถือเป็นการคุกคามต่อศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของคนพิการเหล่านั้นอย่างร้ายแรง และไม่เป็นธรรม ตามพรบส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ พ.ศ. 2550 มาตรา 15 ถึงมาตรา 17 และตามระเบียบคณะกรรมการส่งเสริมคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ พ.ศ. 2556 ข้อ 4 ขัดต่อกฎหมายรัฐธรรมนูญ พ.ศ. 2560 มาตรา 4 มาตรา 27 และขัดต่ออนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการ ข้อบทที่ 5 และบทที่ 8 ซึ่งคนพิการผู้ดูแลคนพิการ พ่อแม่ด้วย และองค์กรด้านคนพิการ มีสิทธิ์ร้องขอให้วินิจฉัยปัญหาการเลือกปฏิบัติโดยไม่เป็นธรรม ต่อคนพิการได้ตามข้อ 13 แห่งระเบียบคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการแห่งชาติ พ.ศ. 2556 และถือเป็นผู้มีส่วนได้เสียกับการกระทำของนางสาวปรินาดังกล่าว ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 329 วงเล็บ 1 วงเล็บ 4 อีกด้วย เมื่อผม คุณชูศักดิ์ นางสาวเพียงฝัน นาคสุขไพบูลย์ ซึ่งเป็นออทิสติก และเป็นนักเรียนทุนแพทย์ปริญญาเอกของสหภาพยุโรป ซึ่งบิดาองค์กรคนพิการและคนพิการ พร้อมทั้ง 7 องค์การคนพิการระดับประเทศได้แก่ 1 สมาคมสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย 2 สมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทย 3 สมาคมคนพิการแห่งประเทศไทย 4 สมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย 5 สมาคมคนหูหนวกแห่งประเทศไทย 6 สมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทย 7 สมาคมเพื่อผู้บกพร่องทางจิตแห่งประเทศไทย 8 นางสาวสวลักษณ์ทองก้วย ที่ปรึกษาสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย และคณะกรรมการว่าด้วยสิทธิคนพิการแห่งสหประชาชาติ 9 ศาสตราจารย์วิริยะ นามสิริพงษ์พันธ์ ประธานฝ่ายกฎหมายสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทย ได้ออกมาตักเตือน และขอให้กล่าวคำขอโทษและหยุดคุกคาม ทางกฎหมายทั้งทางแพ่งและอาญา แต่นางสาวปรินาหาได้สำนึกในการกระทำของตนไม่ กลับพูดในทำนองหัวหมอท้าทายว่าไปจบที่ศาล ผมองค์การคนพิการระดับประเทศทั้ง 7 คนพิการและประชาชนที่มีจิตเป็นธรรมและเมตตาจึงได้ร่วมกันลงชื่อคัดค้านการกระทำของนางสาวปรินาไกรคุปต์ สส.ราชบุรีเขต 3 และยื่นต่อนายชวนหลีกภัยในฐานะประธานสภาผู้แทนราษฎรให้ดำเนินการสอบจริยธรรมนางสาวปรินาไกรคุปต์แล้วเจอกันทนายอนันต์ชัยชัยเดชทนายกระดูกเหล็ก โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไปก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่นจัดให้หนักเลยค่ะคุณทนายคนทั้งประเทศเอื่อมละอากับสสสวะคนนี้มากๆแล้วจัดไปค่ะคนทั้งประเทศเอื่อมระอากับผู้หญิงคนนี้มากๆยอดเยี่ยมมากๆครับท่านทนายเอานางบ้าคนนี้ให้หลุดสสและติดคุกคดีบุกรุกป่าได้ยิ่งดีเลยนะครับ เลียแข้งเลียขาเผด็จการเพื่อหนีคดีแท้ๆเอาให้พ้นจากตำแหน่งเลยนะคะปากดีนักไม่มีความเป็นผู้นำเลยค่ะเลวมากๆจัดหนักๆเลยค่ะท่าน จัดหนักเลยครับผมหมดความอดทนกับปรินาเรื่องอื่นพอทนแต่ไปบูลลี่เด็กออทิสติกรับไม่ได้แล้วครับดีเลยครับแต่ถ้าเป็นไปได้รีบยื่นด่วนก่อนเปิดประชุมและต้องตัดสินเร็วด้วยนะครับ ไม่อย่างนั้นมีอ้างเอกสิทธิ์นั่นนี่เพียบอีกสู้เพื่อคนพิการทุกประเภทสู้เพื่อบุคคลพิเศษทุกประเภทเถอะค่ะในฐานะคนที่เป็นบุคคลพิเศษทุกประเภทเดียวกันมีความรู้สึกมีหัวจิตหัวใจเหมือนกันนะคะไม่ได้กินหญ้าไม่ใช่หุ่นยนต์ไม่อยากโดนการดูถูก หยามศักดิ์ศรีจมดินและการล้อเล่นปมด้อยด้วยนะคะ ขอบคุณครับคุณทนายจัดมันให้จมดินอย่าให้มีที่ยืนในสังคมเสียเถอะนะครับ งานนี้กรรมติดจรวด เอมี่หนาวแน่ทนายอนันต์ชัยจ่อล่าชื่อคนพิการทั่วประเทศสู้คดีเอปรินา ทนายอนันต์ชัยจัดแถลงข่าวเสนอข้อเรียกร้องให้นางสาวปรินาไกรคุปต์ สส.พรรคพลังประชารัฐขอโทษบุคคลที่เป็นออทิสติกและครอบครัวหลังโพสต์ข้อความกระทบ คนดูหมิ่นบุคคลที่เป็นออทิสติกพร้อมเตรียมรวบรวมรายชื่อคนพิการทั่วประเทศเพื่อใช้เป็นพยานยืนยันถึงพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมของนางสาวปรินา นายอนันต์ชัย ชัยเดชทนายความชื่อดังพร้อมสมาคมสภาคนพิการแห่งประเทศไทยและองค์กรต่างๆเกี่ยวกับคนพิการรวมทั้งสิ้น7องค์กร ได้ร่วมกันตั้งโต๊ะแถลงข่าวเสนอข้อเรียกร้องกรณีที่นางสาวปรินาไกรคุปต์ สส.พรรคพลังประชารัฐได้โพสต์เฟซบุ๊กต่อว่านักแสดงท่านหนึ่งโดยได้ใช้คำว่าออทิสติกในการเปรียบเปรยจนเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมเพราะเหมือนเป็นการดูหมิ่นซ้ำเติมผู้พิการนอกจากนี้ยังมีการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ที่โพสต์ข้อความหมิ่นประมาทอีกด้วยทนายอนันต์ชัยเปิดเผยว่าจากกรณีที่นางสาวปรินาแจ้งความดำเนินคดีกับตนเองและบุคคลต่างๆตนเองมองว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นปกติไม่ใช่การกระทำที่หมิ่นประมาทแต่อย่างใด รวมถึงขณะนี้ตนได้เตรียมรวบรวมรายชื่อคนพิการทั่วประเทศที่มีความเห็นว่าคำพูดของนางสาวปรินาเป็นการพูดดูถูก เหยียดหยามคนพิการเพื่อเตรียมนำไปยื่นเรื่องร้องเรียนให้กับทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งประธานสภาผู้แทนราษฎร นายกรัฐมนตรี ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ เพื่อไม่ให้เข้ามาแทรกแซงกระบวนการยุติธรรม หลังจากที่นางสาวปรินาได้แจ้งความตนเองฐานหมิ่นประมาท ซึ่งรายชื่อทั้งหมดนี้จะเป็นพยานในคดีดังกล่าว และหากตำรวจสน.โพธาราม จังหวัดราชบุรีรับทำคดีของนางสาวปรินา ก็จะต้องทำการสอบปากคำพยานตามรายชื่อนี้ทั้งหมด ก่อนจะสามารถดำเนินคดีแจ้งข้อกล่าวหากับตนเองต่อไป ด้านสมาคมสภาคนพิการแห่งประเทศไทย และองค์การสมาชิกในฐานะที่มีหน้าที่พิทักษ์สิทธิคนพิการ ได้ร่วมกันเรียกร้องให้นางสาวปรินากล่าวคำขอโทษต่อบุคคลที่เป็นออทิสติกและครอบครัว รวมถึงให้ยุติการดำเนินคดีทางกฎหมาย ทั้งทางแพ่งและอาญา กับผู้ที่เกี่ยวข้องทันที ซึ่งหากยังไม่ออกมาดำเนินการตามคำร้องขอทางสมาคมคนพิการ ทางฝ่ายกฎหมายก็จะหารือกันอีกครั้งและอาจจะแจ้งความดำเนินคดีกับนางสาวปรินาเช่นเดียวกัน โดยหลังจากที่ข่าวนี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากอย่างเช่น อยากให้ท่านทำให้เห็นเป็นรูปธรรมว่าคุณเป็นตัวแทนของผู้ทรงเกียรติมาจากประชาชน จะทำจะพูดอะไรโดยที่ไม่ใช่สมองคิดมันไม่ได้ แล้วก็ต้องทำตัวให้คุ้มกับเงินเดือนที่มาจากภาษีประชาชน ให้มันมีประโยชน์หน่อยเห็นแต่ละเรื่องมันแย่ ถ้าไม่โดนก็ยังจะกร่าง ปากไม่มีหูรูดใหญ่ค้ำฟ้ามาจากไหน เรื่องที่ดินเสร็จหรือยังครับ หาเวลาไปแก้เรื่องที่ดินดีกว่านะ ขอร่วมลงชื่อด้วยครับ ต้องทำยังไงครับ ท่านทนายครับ ต้องจัดให้หนักๆ แบบให้สสคนนี้ไม่มีที่ยืนในเมืองไทย ต้องแบบให้หนีออกนอกประเทศไปเลยครับ เพื่อให้เป็นตัวอย่างกับสสคนอื่นๆถ้ามีการรังแกประชาชนต้องถูกลงโทษโดยประชาชนครับ ให้กำลังใจท่านทนายครับ สู้ๆครับ ขยะยังมีรีไซเคิล อย่าให้ค่าสสขยะเลยครับ จัดหนักไปเลยครับ คนแบบนี้ปล่อยไว้แล้วเดี๋ยวก็ได้ใจ ตั้งแต่ผมลืมตาดูโลกมาผมเพิ่งเคยเห็นนักการเมืองแบบนี้ครับ คนแบบนี้ต้องเอาออกจากสสและยึดทรัพย์ เอาให้จนเลย มันถึงจะรู้สึก เอาให้เต็มที่เลยครับ ดัดสันดานมันซะบ้าง ละลานเขาไปทั่ว มันต้องเจอคนจริง ทนายถือเป็นบุญประเทศถ้านางหลุดจากการเป็นสสไปเลี้ยงไก่ที่โพธารามซะ เอาน่ะ อย่างน้อยมันก็จะได้ไม่กล้าไปแขวะคนอื่น เจอของจริงอย่างทนายอนันต์ชัย มันก็สมควรแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ มติชน ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี